มาดูการทำคลอดในภาวะฉุกเฉินกันค่ะ การทำคลอดฉุกเฉินคือการทำคลอดทารก ในเวลาและสถานที่ที่ไม่ได้เตรียมไว้ค่ะ ที่มารดาไปคลอดไม่ทัน เช่นคลอดอยู่ที่บ้านหรือคลอดบนรถ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามให้พยาบาลพี่ป๊อปด้วยนะคะณที่เกิดเหตุถ้ามารดารู้สึกอยากเบ่งนะคะ ห้ามเชียร์เบ่งมารดานะคะ ให้มารดากั้นลมเบ่งไว้ และหายใจเข้าออกสั้นๆ หรือเป่าลมหายใจออกเพื่อยืดเวลาค่ะ 2. ถ้ามารดารู้สึกไม่ไหวแล้วอยากเบ่งแล้ว 1. ทารกต้องคลอดในที่ที่อบอุ่น อากาศไม่เย็นไม่หนาวนะคะ ให้ใช้ผ้าสะอาดรองไว้ใต้ก้นผู้คลอด 2. ให้มารดาเบ่งคลอดช้าๆนะคะ เพื่อป้องกันการฉีกขาดของแผลฝีเย็บ 3. ไม่ตัดสายสะดือนะคะ เพราะอาจจะทำให้ติดเชื้อได้ ให้มัดสายสะดือเอาไว้ค่ะ 4. เมื่อศีรษะทารกคลอดนะคะ ให้ใช้ผ้ารองฝีเย็บเอาไว้ รีบเช็ดตัวทารกให้แห้งและกระตุ้นให้ทารกร้อง ถ้าทารกมีเสมหะเยอะให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด เช็ดไปในปากนะคะ 5. ให้รีบนำทารกเข้าเต้ามารดานะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันการตกเลือดหลังคลอดของมารดาด้วย สุดท้ายปล่อยให้รกคลอดเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรสังเกตตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีอาการที่เริ่มเจ็บครรภ์คลอดหรือยัง ถ้ามีอาการเจ็บครรภ์จริง ให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ